โดยส่วนใหญ่แล้ว AC Servo จะประกอบด้วยอุปกรณ์ สอง ชุด ชุดหนึ่งคือ Servo Amplifier ซึ่งเป็นอุปกรณ์ควบคุม และอีกชุดหนึ่งคือ Servo Motor ซึ่งเป็นอุปกรณ์ขับเคลื่อนและตรวจจับ อย่างไรก็ตาม AC Servo ไม่สามารถทำงานได้หากมีเพียง Servo Amplifier และ Servo Motor จำเป็นต้องมีชุดควบคุมที่ทำหน้าที่ป้อนคำสั่งด้วย รูปแบบส่วนใหญ่ของระบบ AC Servo จะใช้อุปกรณ์ สาม ชุดดังกล่าว แต่ก็ยังมีรูปแบบอื่นๆด้วยเช่นกัน ชุดควบคุมจะส่งคำสั่งไปยัง Servo Amplifier หลังจากที่ได้รับคำสั่งแล้ว Servo Amplifier จะส่งคำสั่งดังกล่าวไปยัง Servo Motor ต่อไป ซึ่งจะทำให้มอเตอร์ทำงานอย่างสอดคล้องกับคำสั่ง Servo Motor ยังมีชุด Encoder ซึ่งทำหน้าที่เป็นชุดตรวจจับ เพื่อตรวจจับตำแหน่งปัจจุบัน และส่งข้อมูลดังกล่าวให้กับ Servo Amplifier ต่อไป Servo Amplifier จะนำค่าของคำสั่งไปเปรียบเทียบกับค่าปัจจุบันตามที่ได้อ่านสัญญาณ Encoder และจากนั้นจะออกคำสั่งที่ปรับปรุงแล้วเพื่อแก้ไขความแตกต่างให้น้อยลง การทำงานดังกล่าวเรียกว่า การควบคุมแบบป้อนกลับ แทนที่จะส่งคำสั่งเพียงอย่างเดียว การควบคุมแบบป้อนกลับนี้ จะช่วยให้ AC Servo สามารถปรับปรุงคำสั่งอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับผลการทำงานจริง เพื่อที่จะลดความแตกต่าง ทั้งหมดนี้คือหลักการที่ทำให้ AC Servo สามารถทำการควบคุมที่แม่นยำเช่นนั้นได้ ตอนนี้ดิฉันขอแนะนำสั้นๆเกี่ยวกับประเภทของ Servo Motor แบบต่างๆนะคะ เมื่อนึกถึงมอเตอร์ คนส่วนใหญ่อาจนึกถึง Rotary Servo Motor เช่นตัวอย่างเหล่านี้ หลักสูตรนี้จะเน้น Rotary Servo Motor เป็นหลัก ยังมีมอเตอร์ประเภทอื่นๆ เช่น Linear Servo Motor ซึ่งมีลักษณะเหมือนนำ Rotary Motor มากางลงบนพื้นผิวเรียบ และมอเตอร์ระบบขับตรง ซึ่งดูคล้าย Rotary Servo Motor เมื่อใช้ Servo Motor ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้เลือกใช้ Servo Motor ประเภทที่เหมาะกับรูปแบบของระบบของคุณ